สวัสดีทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้น ฉันตัดสินใจสร้างสระว่ายน้ำเพื่อว่ายน้ำนะคะ เย็นลงก่อนนะคะ ไม่ต้องพูดมาแล้ว เราเริ่มเลย สถานที่นี้ขู่ลมเลิก แล้วก็ฉันวางแผนสร้างกระดานกระโดดน้ำนะคะ มาสร้างสระว่ายน้ำก่อน ดินที่ขุดมาเหล่านี้รถเดียวก็สามารถนำมาสร้างกระดานกระโดดน้ำได้นะคะ อาจจะขุดเลื่อนลงหน่อย ยังใช้มาตามน้ำได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า